อ่าสวัสดีเด็กๆได้ยินครูไหมคะ
สวัสดีครับ ได้ยิน
สวัสดีครับ
โอ้แต่ โอเคเดี๋ยวเสียงหนูเบา ได้ยินชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ
ครับครูครับรับเพื่อนผมได้วยครับเพื่อนผมขอเข้าแล้ว
โอเค กำลังรับอยู่ครับ อย่าลืมไปเช็คชื่อใต้ใต้โพสต์นั้นด้วยนะครูจะดูจากชื่อตรงนั้นนะลูก อ่ะโอเคพร้อมเนาะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไม่พร้อมครับ
<coughs>
ไม่พร้อมเหรอ ยังนอนอยู่ ยี่สิบเจ็ดแสดงว่าเข้ามายี่สิบหก ไม่พร้อมน่าจะเป็นนัชนนท์คนเดียวอ่ะ คนอื่นพร้อมนะคะ เดี๋ยวคาบแรกนี้นะคะครูก็จะทบทวนเรื่องของตารางธาตุที่นักเรียนทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม กันไปก่อนเนาะ อ่าแล้วค่อยเรียนเรื่องต่อไปนะ ตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอเป็นอะไรคะลูก
ธาตุอากาศ
ธาตุอากาศครับ
โอเคไหมเป็นเป็นแผ่นเดียวใหญ่ๆเนาะเต็มจอนะ
ครับ เอ้ย นะครับ
เต็มจอไหมคะ
จานวาดเองเหรอครับ
ฮะ
จานวาดเองเหรอครับ
โอ้ยแม่ให้ดูว่ามันเต็มจอไหม เต็มจออยู่เนาะไม่มีไม่มีสองช่องนะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวมีคนเข้าอีก สามคน ไม่ได้วาดเองหรอกวาดเองก็เก่งแล้วเด็กๆต้องวาดให้ครูแล้วแหละใครจะไปเรียนถาปัดเนี่ยวาดให้ครูเลย เราจะเรียนเรื่องของธาตุนะคะ ออกมาอีกหนึ่งโอเค รับกันไปเรื่อยๆอ่ะทีนี้การเรียนเรื่องธาตุเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้เรื่องของตารางธาตุเนาะเราก็ไปดูตารางธาตุกันก่อนว่าเป็นยังไง อ่ะตอนนี้คือหน้าตาตารางธาตุก็คุ้นกันดีอยู่นะคะ ตารางธาตุเนี้ยมันก็จะมีลักษณะเป็นช่องๆถูกไหมซึ่งมีสองแถวสองแนวมีแนวอะไรบ้างไหนบอกอนันดาเพิ่งจะมาอ่ะ มีแนวอะไรบ้าง แนว
ตั้งกับนอนครับ
เออแนวตั้งกับแนวนอนธนพลทำหน้าที่หัวหน้าห้องดีมากเป็นตัวแทนเพื่อนนะคะ แนวตั้งกับแนวนอนหรือแนวดิ่งนั่นเองนะคะแนวดิ่งหรือแนวตั้งเนี่ยคืออันเดียวกันเนาะซึ่งแนวดิ่งแนว แนวนอนเนี่ยมันสามารถที่จะบอกหมู่บอกคาบได้แล้วก็ในตารางธาตุเนี้ยสิ่งที่เราเห็นก็คือมันมีสีที่บ่งบอกอยู่แล้วนะคะสีที่บ่งบอกอยู่นี้คือบอกอะไร ก็คือบอกสมบัติของธาตุนะคะว่ามีสมบัติเป็นโลหะอะโลหะหรือว่ากึ่งโลหะนะคะโดยเราดูจากไหนเนี่ยหลักเกณฑ์ตรงนี้เราดูจากไหนเบื้องต้นก่อนเลยนะคะก่อนจะไปดูหมู่และคาบนั้นนะคะ เนี่ยถ้าได้ตารางธาตุมานะคะถ้าได้ตารางธาตุมาสิ่งที่จะเห็นจากตารางธาตุก็คือเส้นตรงนี้ค่ะ ที่เราเรียกมันว่าเส้นอะไร เส้นขั้น บันได นะ เส้นขั้นบันไดเนี่ยสำคัญมากนะจากธาตุในตารางธาตุนี้เพราะอะไร เพราะมันสามารถที่จะแบ่งธาตุออกเป็นหมวดหมู่ได้ว่ามันจะมีความเป็นโลหะอะโลหะหรือว่ากึ่งโลหะนะคะถ้านักเรียนสังเกตเนาะตัวที่อยู่ชิดเส้นขั้นบันไดตัวที่อยู่ชิดเส้นขั้นบันไดนะคะทั้งบนและล่างเลยนะชิดทั้งบนและล่างเลยนะมันจะมีสมบัติเป็นกึ่งโลหะ คำว่ากึ่งโลหะในที่นี้ก็แปลว่ามันจะมีสมบัติส่วนหนึ่งเหมือนโลหะสมบัติอีกส่วนหนึ่งเหมือนอะโลหะนะคะประมาณนี้ ตัวยกเว้นก็คือตัวอลูมิเนียมตัวนี้อยู่ชิดเส้นขั้นบันไดแต่ว่ามันเป็นมันเป็นโลหะนะคะแล้วเราจะเห็นว่าใต้เส้นขั้นบันไดทั้งหมดเลยแล้วก็ วาดมือมาทางซ้ายทั้งหมดเลยนะทางซ้ายของเส้นขั้นบันไดทั้งหมดเลยทั้งใต้เนี่ยมันจะมีสมบัติเป็นโลหะและทางขวาของเส้นขั้นบันไดนะเหนือเส้นขั้นบันไดไปทางขวาทั้งหมดเลยก็จะมีสมบัติเป็นอะโลหะ เพราะฉะนั้นธาตุในตารางธาตุก็จะมีสมบัติอยู่สามอย่างนะคะก็คือโลหะอะโลหะแล้วก็กึ่งโลหะอันนี้คือทบทวนอันเดิมนะทานสิตาเข้าโอเค นักเรียนมาดูว่านักเรียนรู้จักธาตุพวกนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วนะคะธาตุที่มีสมบัติเป็นโลหะเนี่ยมันจะมีสมบัติอะไรบ้างที่เป็นสมบัติของโลหะไหนว่าสิ
นำไฟฟ้าค่ะ
อ่าเก่งมากแพรวรีนำไฟฟ้าอะไรอีก
เป็นของแข็ง
แข็งแข็ง
ใช่โลหะทุกตัวเป็นของแข็งอนันดาเข้ามาเก่งเลยนะเออหน้าเดิม <laughs> หน้าเดิมไม่เปลี่ยนอ่ะ อันนี้ โลหะทุกตัวจะเป็นของแข็งยกเว้นยกเว้น ยกเว้นตัวเดียวคือตัวนี้ค่ะ
ตลอด
ประหลอดใช่ประหลอด
เหลว
ประหลอดมันก็จะอยู่ตรงตรงนี้เอามันไม่เปลี่ยนเป็นปากกาสักทีเดียวนะ อ่ะ โอเคตัวนี้นะประหลอดโอเคเป็นของเหลวนะคะอ่ะโลหะเป็นของแข็งนำไฟฟ้าได้และอะไรอีก
มีความมันวาวอ่ะ
มีความมันวาวก็คือสะท้อนแสงได้นั่นเองนะคะเป็นอะไรอีกว่ามา อันนี้ความรู้เดิมทบทวน
เออ เคาะแล้วเสียงดัง
เคาะและเสียงดังกังวานดังก้องนะคะ ทุบแตกไหม
ไม่ไม่แตก
ทุบไม่แตกเราเรียกว่ามันมีความเหนียวนะคะอันนี้ก็จะเป็นสมบัติของโลหะจุดเดือดจุดหลอมเหลวล่ะ
สูงสูงจุด
สูง
สูง
ความหนาแน่น
เออสูงต่ำสูง
สูงด้วยถ้าเราพูดถึงการเกิดปฏิกิริยาหรือเกิดสารประกอบเนี่ยค่ะธาตุที่เป็นโลหะมันมีแนวโน้มในการให้หรือรับอิเล็กตรอน
ให้อิเล็กตรอน
ให้อิเล็กตรอนเพราะว่า มันมีค่าอะไรต่ำ
อี เอ็น เอ้ย
อี เอ็น อ่ะ อี เอ็น ต่ำรวมทั้งค่า ไอ อี ของมันก็ต่ำด้วยนะคะอิเล็กตรอนจึงหลุดจากอะตอมของมันได้ง่ายๆนะอันนี้ก็คือสมบัติของโลหะอย่างคร่าวๆที่เคยศึกษาไปแล้วนะคะ แล้วสมบัติของอโลหะล่ะ
เออก็ตรงข้ามกับอโลหะ
ใช่ <laughs> ถ้าจำโลหะได้อโลหะก็ตรงข้ามเลยก็คือตัวอโลหะเนี่ยมันจะมีสถานะได้ทั้งสามสถานะเลยนะคะคือเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สเนาะตัวที่เป็นของแข็งก็จะมีไอโอดีนนะเป็นเกรดไอโอดีนตัวที่เป็นของเหลวก็จะเป็นโบรมีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะและนอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก๊สนะคะประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็อโลหะก็จะไม่นำไฟฟ้าจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะทำไมด้วย
เอ้ยก็ต้อง
ตรงข้ามกับโลหะ โลหะสูงอโลหะก็ต้อง
ต่ำครับ
ต่ำเพราะว่าแรงยึดเหนี่ยวของมันก็คือแรงแวนเดอร์วาลนะคะประมาณนี้เนาะอ่านี่คืออโลหะส่วนตัว เดี๋ยวถามก่อนข้ามไปแล้วตัวอโลหะมีแนวโน้มในการให้หรือรับอิเล็กตรอน
รับอิเล็กตรอนรับอิเล็กตรอน
รับอิเล็กตรอนเพราะว่าค่าอะไรของมันสูง
E N กับ
อี เอ็นสูง
I
ไอ อี สูงด้วยก็คือดึงอิเล็กตรอนจากมันยากมากนะคะและ อี เอ็น สูงก็คือมันมีแนวโน้มในการดึงอิเล็กตรอน ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือธาตุที่เป็นโลหะส่วนเอ่อส่วนตัวสีชมพูเนี่ยคือกึ่งโลหะก็จะมีสมบัติก้ำกึ่งกันเช่นมันอาจจะเป็นของแข็งที่นำไฟฟ้าได้ อ่าของแข็งนำไฟฟ้าได้นี่คือสมบัติของโลหะใช่ไหมคะแต่มันอาจจะมีความเปราะคือไม่เหนียวนะทุบแล้วแตกอะไรแบบนี้เคาะไม่ดังกังวานนะคะอันนี้ก็จะเป็นสมบัติของอะโลหะก็คือมันก็จะมีสมบัติทั้งสองส่วนนี้ด้วยกันก็เลยเป็นพวกกึ่งโลหะนะคะถึงแม้มันจะนำไฟฟ้าได้แต่มันก็นำได้ไม่ดีเท่าโลหะจริงๆนะคะประมาณนี้นี่คือตารางธาตุทั่วไปเสร็จแล้วเราจะเห็นว่าตารางธาตุเนี่ยแบ่งออกเป็นสองแนวก็คือแนวตั้งกับแนวนอนใช่ไหมในแนวตั้งเนี่ยเราเรียกมันว่าหมู่ถูกปะส่วนในแนวนอนเราเรียกมันว่า คาบ อันนี้ต้องทบทวนอันเดิมแล้วลูกนะคะเราจัดหมู่จัดคาบเนี่ยอย่างไรนะคะธาตุในตารางธาตุเนี้ยวิวัฒนาการตารางธาตุเราเคยเรียนมาแล้วนะคะเราตอนนี้เราจัดเรียงตามเลขอะตอมใช่ไหม แล้วเราเอาเลขอะตอมมาจัดเรียงอะไรคะจัดเรียงอิเล็กตรอนตามแบบจำลองอะตอมของโบถูกไหม พอจัดเรียงอิเล็กตรอนแล้วเนี่ยเราจะทราบหมู่จากไหนคะ
ตัวสุดท้ายของการ
ตัวสุดท้ายอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่เราเรียกว่าอิเล็กตรอนวง นอกสุดหรือเรียกมันว่า valence
อิเล็กตรอน
อิเล็กตรอนถูกไหมอย่างตัวนี้นะคะอย่างลิเธียมเนี่ยสาม สามก็จะจัดเรียงเป็นอะไรคะสามก็ถูกจัดเรียงเป็น
สองหนึ่ง
สองกับหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งนี่คือ valence อิเล็กตรอนนะคะก็แสดงว่ามันจะอยู่หมู่ที่หนึ่งนะคะส่วนคาบเนี่ยก็คือแนวนอนนะแนวนอน period หรือคาบคือแนวนอนเดียวกันนะคะเราก็จะเห็นว่ามันมี สองระดับพลังงานมันก็จะอยู่ในคาบที่สองแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือการจัดหมู่และคาบเนาะในตารางธาตุปัจจุบันนะคะมาจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนทีนี้ในการบอกหมู่ของของตารางธาตุเนี่ยเราใช้เกณฑ์อะไรในการบอกบ้างนะเราใช้เกณฑ์อะไรบ้างหมู่ในปัจจุบันนี้เรานิยมอยู่สองระบบนะ เรานิยมอยู่สองระบบระบบที่หนึ่งก็คือระบบ ไอ ยู แพค ชื่อนี้คุ้นๆมากนะคะเป็นระบบสากลระบบ ไอ ยู แพค นะคะตัวนี้เนี่ยเราจะแบ่งหมู่ออกตามแถวเลยถ้าแถวที่หนึ่งเราก็เรียกว่าหมู่ที่หนึ่งนับไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดตารางธาตุก็จะได้แถวที่สิบแปด แสดงว่าในระบบ ไอ ยู แพค นั้นมันจะมีธาตุทั้งหมดสิบแปดหมู่ ถูกไหมสิบแปดหมู่เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูตารางธาตุตัวนี้ ย้อนกลับไปดูตารางธาตุตัวนี้นะคะธาตุแถวแรกแนวดิ่งแรกเนี่ยมันก็คือหมู่หนึ่งเราใช้เลขอาราบิกนะคะมันคือหมู่หนึ่งนะคะส่วนตัวนี้ค่ะนักเรียนรู้ดีว่าอลูมิเนียมเนี่ยอยู่หมู่สามแต่ถ้านักเรียนเรียกว่าหมู่สามเฉยๆตามระบบ ไอ ยู แพค จะผิดทันทีนะคะเพราะมันคือหมู่อะไร หมู่สิบสามโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลาเรียกหมู่เฉยๆเนี่ยเป็นตัวเลขเฉยๆเนี่ยเราเราจะเรียกได้ถึงสิบแปดหมู่เลยนะคะดังนั้นหมู่ แปด เอ ก็คือหมู่ สิบแปด นั่นเองตามระบบ ไอ ยู แพ ซี นะคะอันนี้ก็จะมีสิบแปดแถวแนวตั้งนะคะ ต่อไปเนาะอีกระบบหนึ่งอีกระบบหนึ่งมันก็จะเป็นระบบ แคส นะคะระบบ แคส เนี้ยก็จะแบ่งธาตุเป็นสองกลุ่มระบบนี้เราใช้ใช้กันในปัจจุบันเลยนะเวลาเราพูดถึงหมู่ธาตุนะคะเช่นเราจะเข้าใจอัตโนมัติอะระบบ แคส จะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ A กับ B เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ธาตุส่วนใหญ่ธาตุปกติก็คือธาตุกลุ่ม A ธาตุกลุ่ม A ก็คือ main main group นะคะเป็นหมู่หลักที่เราใช้เยอะๆก็จะมีแปดหมู่มันก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง เอ ถึง แปด เอ นะคะ หนึ่ง เอ ถึง แปด เอ นะคะเราทำให้เราอะทำให้เราคุ้นกับการเรียกโดยที่ไม่ไม่บอกว่า A ด้วยอะถ้านักเรียนเรียกว่าหมู่ หนึ่ง เอ โอเคใช่นักเรียนเรียกหมู่หนึ่งเฉยๆก็ยังใช่นะคะเพราะว่าหมู่หนึ่งมันก็คือตามระบบอะไร ไอ ยู แพ ซี ถ้าเป็น หนึ่ง เอ มันก็คือตามระบบอะไร แคส โอเคไหมหนึ่งหรือ หนึ่ง เอ ก็คือหมู่เดียวกันแต่พอเมื่อกี้นี้ที่ครูยกตัวอย่างอลูมิเนียมอะค่ะนักเรียนบอกหมู่สามเฉยๆมันจะผิดทันทีนักเรียนต้องพูดว่า สาม เอ โอเคไหมตามนี้เลยนะคะนี่คือธาตุกลุ่ม A ที่เรียกว่า representative elements นะคะตัวนี้คือธาตุกลุ่มหลักมีแปดหมู่หมู่หนึ่งก็คือหมู่แอลคาไลน์อันนี้คือของเดิมนะทบทวนไปด้วยเลยนะหมู่หนึ่งก็คือแอลคาไลน์ที่มันว่องไวในการเกิดปฏิกิริยามากนะคะหมู่สองคือ alkaline earth ถูกไหมหมู่สองคือ alkaline earth ความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาก็จะน้อยลงมานะคะมีชื่อเรียกเฉพาะอีกก็คือหมู่เจ็ดค่ะ ไหนใครตอบได้คะหมู่เจ็ดมีชื่อเรียกว่าหมู่อะไร
ฮาโลเจน
เออแฮโลเจนเนี่ยแปลว่าริงได้เลยหมู่แปดล่ะ
แก๊สเฉื่อยอะ
น้ำเชื่อ
แก๊สเฉื่อยแก๊สเฉื่อยนะหรือ inert gas หรือเราเรียกว่า noble gas ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือชื่อเรียกเฉพาะของหมู่ที่สำคัญสำคัญนะคะส่วนตัวกรุ๊ป B อะค่ะกรุ๊ป B มันคือธาตุ transition transition ก็ยังมีแปดหมู่เหมือนกันนะคะอ่านักเรียนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเวลาจัดตาม ไอ ยู แพ ซี อ่ะมันมีสิบแปดหมู่ถูกไหมคะแต่พอจัดเป็นเอ่อกรุ๊ป A กรุ๊ป B เนี่ยมันเป็นแปดกับแปดมันได้แค่สิบหกเองนะคะและอีกสองหายไปไหนอีกสองหายไปไหนมันจะอยู่ที่ B ค่ะนะคะหมู่ แปด B มันจะมีถึงสามแถวแนวตั้งด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นแปดหมู่อยู่ดีแต่ว่าหมู่แปดอะรวมไปสามแถวแนวตั้งนะคะอันนี้ก็คือธาตุในตารางธาตุตัวนี้ค่ะเห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้หมู่หนึ่งกับ หนึ่ง เอ คืออันเดียวกัน หมู่สองกับ สอง เอ ก็คือหมู่เดียวกัน แต่หมู่สามกับ สาม เอ ไม่ใช่แล้วนะคะ หมู่สามเป็น สาม บี นะคะ โดยเริ่มจากธาตุลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็คือตามเลขอะตอม นักเรียนจะต้องจำเลขอะตอมได้นะคะ โดยเฉพาะ หนึ่งถึงยี่สิบ ต้องจำได้โดยอัตโนมัตินะคะ ณ ตอนนี้แล้วเนี่ยต้องจำได้แล้ว คาบห้องเมื่อกี้ให้ให้ท่องนะ ต่อกันเลยทีละคน ถ้าสมมุติครูเริ่มว่า หนึ่ง เอช ไฮโดรเจน อนันดาอาจจะเริ่มมาที่คำว่า สอง เอช อี ฮีเลียม ธนพลอาจจะเป็น สาม แอล ไอ ลิเธียม ไปจนถึง ยี่สิบ เดี๋ยวครูจะดูว่าใครพูดบ้างตอบบ้างนะคะ อ่า อันนี้เริ่มใครจะเป็นคนเริ่มก่อนดี
เอ่อ เริ่มได้เลยไหมคะ
เริ่มได้เลย แพรวลินเริ่มแน่นอนอ่ะ
เอา เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยเหรอคะ หรือว่าให้เริ่มที่สอง
ใช่ค่ะมันต้องเรียง หนึ่งถึงยี่สิบ
งั้นเป็นหนึ่ง H ไฮโดรเจน
อ่า หนึ่ง H ไฮโดรเจน แพรวริน ต่อไป
สอง เอช อี ฮีเลียมครับ
เออ อนันดา สอง เอช อี ฮีเลียม ต่อไป
สาม
สาม แอล ไอลิเธียม
สามแบบเย้ มีคนแย่งเฮ้
สุธิดาธนพล
เอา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 เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
สาม แอล ไอ ลิเธียม โอเค ได้ได้ได้อ่ะ ต่อไป
สี่ บี อี เบริเลียมครับ
เสียงใครเนาะณชนนท์ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า สี่ บี อี เบริเลียม ต่อไป
ห้า บี โบรอน
เอาก่อนเลยก่อนเลย
อ่า สุภัสสรปาภัสนีเหรอ อ่า ห้า บี โบรอน ต่อไป
สี่คาร์บอน
คาร์บอนค่ะ
เอ้ย ขาดตัวเลขป่ะ
สี่คาร์บอน
เออ หก ซีคาร์บอน สุมินตา ทันสิตาด้วยไหม อ่า ต่อไป
เจ็ด เอ็น ไนโตรเจนค่ะ
เจ็ด เอ ไนโตรเจน ยิ่งรักษณ์ต่อไป
แปดออกซิเจนค่ะ
แปด ออกซิเจน อภินพร ต่อไป เก้าอะไร
เก้า
ฟลูออรีน
ฟลูออรีนครับ
ขาดอักษร เก้าอะไรนะ
F ค่ะ
ฟลูออรีน
เออธันวรัตน์เก้า F ฟลูออรีน เสียงหนุ่มไทยอ่ะครูไม่ทันมอง
กฤษณนท์ครับ
อ่า กฤษนนท์ต่อไป สิบ
เอ็น อี นีออนค่ะ
สิบ เอ็น อี นีออน สิบเอ็ด
K โพแทสเซียมค่ะ
อ่า สิบเอ็ด เอ็น เอ โซเดียม ต่อไปจอมันมีให้ดูทีละหกคน <laughs> ก็ดูได้ทีละหกคน สิบเอ็ดแล้วเนาะ สิบสอง
เอ็ม จีแมกนีเซียม
เอ็ม จีแมกนีเซียม
สิบสอง เอ็ม จี แมกนีเซียม
ธนพล เอ็ม จี แมกนีเซียม ปิยธิดาเหรอคะ อ่า สิบสาม
ครับผม
สิบสามอะไรลูก
Al อลูมิเนียม
เมฆเข้า
สิบสามอลูมิเนียมครับ A L
ขาดอักษรเออ A L ธนันทรสิบสาม A L ธนันทรกับใครพูดอ่ะไม่รู้อ่ะ
อภิวัตครับ อภิวัตครับ
ชื่ออักษรภาษาอะไรเนี่ยนะใช่ไหม
ภาษาจีนครับ ภาษาจีนครับ
ภาษาจีน
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอ๋อครูสอนนานาชาติด้วย อ่าต่อไปสิบสามแล้วอะไรอ่ะสิบสี่
สิบสี่ Si ซิลิคอนค่ะ
อ๋อตามไม่ทันเสียงมาจากไหนสิบสี่ S I ซิลิคอนใครตอบ บวร
บวรรัตน์
อ่า
ค่ะ
สิบห้า
สิบห้า P ฟอสฟอรัสค่ะ
อ่าชัดเจนไม่มีใครแย่งก่อนธิดาสิบห้า P ฟอสฟอรัสต่อไป
สิบหก S ซัลเฟอร์ค่ะ
เอ้ยมันใครเอ่ยบอกชื่อด้วย
เอ่อบรรทรวันค่ะ
กับหนุ่มน้อย
จิรศักดิ์ครับ
ใครนะ
จิรศักดิ์ครับ จิรศักดิ์
โอเคจิรศักดิ์สิบหก S ซัลเฟอร์สิบเจ็ด
Cl คลอรีนค่ะ
Cl คลอรีนเสียงมาจากไหนเนาะเดี๋ยว
ค่ะ
ใครนะ
กรณิตค่ะสามสิบหก
โอเค กรณีต่อไปเห็นละ ต่อไป
สิบแปด A R อาร์กอนครับ
วรเมธเพิ่งเข้ามาตอบได้เลยอ่ะสิบ A R
ผมออกเข้าใหม่ครับครู
ใช่ เพราะว่า
อาร์กอน
รับไปทีละสิบเก้า
สิบเก้า K โพแทสเซียมครับ
K โพแทสเซียมค่ะ
ธีรพลนินจาคือใคร
พิรยาสามสี่ค่ะ
สิบเก้าแล้วยี่สิบ
ยี่สิบ Ca แคลเซียมครับ
เออยี่สิบ Ca แคลเซียมจริง ๆ มันก็มีหน้าจอให้ดูหมดแล้วนะ ประมาณเนี้ย ถูกไหมยี่สิบธาตุเนี้ยนักเรียนจะต้องรู้นะคะ เพราะว่าต่อไปเนี้ยเวลาเขาพูดถึงยี่สิบธาตุเขามักจะไม่บอกเลขอะตอมนะคะ เพราะมันเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้เนาะ เพราะฉะนั้นจากตารางธาตุตัวนี้สิ่งที่ต้องรู้คืออะไรบ้างล่ะ คือธาตุว่ามันแบ่งหมู่แบ่งคาบยังไงนะธาตุไหนเป็นโลหะอโลหะ เช่นครูยกตัวอย่างธาตุมานักเรียนต้องตอบได้ว่ามันคือโลหะหรืออโลหะ มันให้หรือรับอิเล็กตรอน มันนำไฟฟ้าได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็นธาตุอะไร representative หรือว่า transition นะคะ ยกตัวอย่างเลยค่ะ ตัวแรกโคบอลต์ค่ะ
เป็นธาตุ transition
เออเห็นเลยโคบอลต์ transition อ่าแพรวรินโคบอลต์ transition ตัวนี้นะคะอัธนบดีเข้าโคบอลต์ transition นะคะ เป็นโลหะหรืออโลหะล่ะ
โลหะค่ะ
เออ transition ทุกตัวเป็นโลหะหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นโคบอลต์เป็นโลหะ โลหะนำไฟฟ้าได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้นำไฟฟ้าได้ แล้วมันมีแนวโน้มในการให้หรือรับอิเล็กตรอน
เอ่อให้ให้ค่ะ
ให้ค่ะ โลหะจะมีค่า ไอ อี ต่ำก็จะให้อิเล็กตรอน เป็นแบบนี้เนาะ เวลานักเรียนรู้ว่าธาตุแต่มันเป็นประเภทไหนโลหะหรืออโลหะ นักเรียนจะบอกคุณสมบัติมันได้ด้วยนะคะ จุดเดือดจุดหลอมเหลวมันก็สูงนะคะ อย่างเช่นครูบอกอะไรอีกอะซัลเฟอร์อ่ะซัลเฟอร์ เห็นยังซัลเฟอร์ ปึ๊บตัวนี้ซัลเฟอร์อยู่หมู่อะไรคาบอะไรเนี่ย
หมู่หกคาบสาม
อ่าผ่อนผันหมู่ หก เอ แต่ว่าอนุโลม <laughs> เราเราอนุโลมกันมาบ่อยนะคะก็เลยเลยตอบว่าหมู่หก หกในที่นี้คือ หก เอ ถ้าเป็นหกเฉยๆตามที่เราศึกษาในคลิปเนี้ยมันก็คือหกนี้ถูกไหมตาม ไอ ยู แพ ซี นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหมู่ หก เอ ในกลุ่ม A นะคะคาบสามซัลเฟอร์ตัวนี้เป็นโลหะหรืออโลหะ
อะโลหะ
อโลหะ
เป็นอโลหะเพราะฉะนั้นนำไฟฟ้าได้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ได้อ่าตัวนี้จะนำไฟฟ้าไม่ได้จุดเดือดจุดหลอมเหลว
ต่ำ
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 นะเป็นธาตุ A หรือ B
เอค่ะ
A A ก็คือ representative นะคะอันนี้ก็คือธาตุพวกนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่นักเรียนทำแบบฝึกกันมาแล้วเนี่ยนะคะก็ทบทวนดูว่าทำแล้วใช่ไหมนะตรวจสอบความเข้าใจกันเลย นะคะอันนี้อย่างเช่นตัวแรกเลยเนี่ยเราให้ copper มา copper อยู่นอกเหนือ ยี่สิบ ธาตุมันอยู่ใน transition นะคะแต่ transition แถวแรกอ่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ อ่ะมันก็ควรจะจำได้ด้วยนะคะนะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เอส ซี สแกนเดียมไปจนถึง สามสิบ แซด เอ็น zinc เนี่ยค่ะนะคะ copper เป็นธาตุลำดับที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ได้ ยี่สิบเก้า มีเลขอะตอม ยี่สิบเก้า แล้วมันอยู่ใน transition ตอนที่บอกว่าเป็นโลหะหรืออโลหะเนี่ยเราดูได้เลยนะถ้า transition ทุกตัวเป็นโลหะหมดแล้วถ้าเป็นโลหะก็คือนำไฟฟ้าได้โอเคไหม อ่ะส่วน O ออกซิเจนนั้นเราจะเห็นว่าเขาพูดแค่ว่ามันคือธาตุ representative เท่านั้นก็คือกรุ๊ป A นะคะคือกรุ๊ป A นะคะแต่ไม่ได้บอกเลขอะตอมเลยไม่บอกเลขอะตอมเลยหมายความว่ามันคือธาตุพื้นฐานใน ยี่สิบ ธาตุเนี่ย ใน ยี่สิบ ธาตุที่นายต้องรู้เลขอะตอมเมื่อกี้ใครท่อง O นะลำดับที่เท่าไหร่
แปดค่ะ
เออแปด O O แปดเนี่ยพอเราจัดเรียงปุ๊บนะคะเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นโลหะหรืออโลหะนะคะแต่ว่าเวลาเราเรียงตามเลขอะตอมอ่ะมันมาจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนแปดก็ถูกจัดเป็นอะไรลูก สองกับ
สอง หก
หกแสดงว่าอยู่หมู่ที่
หก
หกคาบที่
สอง
สองอ่ะอยู่หมู่หกคาบสองเป็นโลหะหรืออโลหะ
อะโลหะค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอะโลหะ ถูกไหมตัวนี้เป็นอโลหะเมื่อเป็นอโลหะนำหรือไม่นำไฟฟ้า
ไม่นำไฟฟ้าค่ะ
ใช่ไม่นำไฟฟ้า แบบนี้โอเคไหม ต่อไป S ซัลเฟอร์ก็ไม่บอกเลขอะตอมอีกแล้วแสดงว่าแสดงว่าอยู่ในยี่สิบธาตุเพราะฉะนั้น S ซัลเฟอร์ต้องรู้ลูกเท่าไหร่คะ
สิบหกค่ะ
สิบหกค่ะ
อ่าสิบหกสิบหกเตือนแล้วแหละเตือนแล้วว่าอีกสิบนาที ต่อไปนะคะ เป็นอโลหะ ในเมื่อเป็นอโลหะนำไฟฟ้าหรือไม่นำไม่นำไฟฟ้า
ไม่นำไฟฟ้าค่ะ
เป็นอโลหะจะไม่นำไฟฟ้านะคะ เป็นธาตุ transition หรือ
Representative
representative
Representative ค่ะ
ใช่ เพราะมันคือ สองแปดหก อยู่หมู่หก ตัวนี้ลืมเขียนเลขอะตอมให้ มันคือ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ สิบสี่ เป็นกึ่งโลหะ จัดเรียงเป็น สอง แปด สี่ ถูกไหม อ่ะ กึ่งโลหะนี่นำไฟฟ้าด้วยนะคะ เป็นธาตุอะไร สอง แปดสี่
ซิลิคอน
สี่
ซิลิคอน
ซิลิคอน เอส ไอ เป็นรีด้วยนะคะ ต่อไป
สิบสอง
อลูมิเนียมไม่บอกเลขอะตอม แต่ต้องทราบเท่าไหร่จ๊ะ
สาม
สิบสาม โลหะ อโลหะ กึ่งโลหะ
โลหะค่ะ
อ่า โลหะ นำไฟฟ้าเป็น representative คือกรุ๊ป A ต่อไปบอกแต่เลขอะตอมคือ สี่สิบเจ็ด อันนี้นอกเหนือละ ต้องเปิดตารางธาตุดูคืออะไร
ซิลเวอร์ เอ จี ซิลเวอร์
เอ จี silver เงินนะคะ โลหะหรืออโลหะ
โลหะค่ะ ทรานซิชัน
โลหะนำไฟฟ้าได้ เรารู้จากตัวนี้เนาะ นำไฟฟ้าโลหะนะคะ เป็น transition โอเค อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งทำกันมาถูกหรือเปล่านะคะ ตรวจเช็คดูนะ ต่อไปข้อสองเนี่ยนะคะ เดี๋ยวค่อยดูอีกที ข้อสองเตือนแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องออกก่อนนะคะ แล้วเข้ามาใหม่เนาะ ต่อไปเนาะ เหลืออีกแปดนาที เอ่อ ปรอทเป็นโลหะสถานะของเหลวเพียงตัวเดียว ไอมันมีมลพิษด้วย มีความเป็นพิษสูงนะคะ ถามว่าปรอทอยู่หมู่ใดคาบใดในตารางธาตุ อันนี้เราก็ต้องเปิดดูแล้ว เพราะมันนอกเหนือแล้วนะคะ ปรอทเปิดดูแล้วปรากฏว่าอยู่หมู่ไหนคะ
สิบสอง
หมู่สิบสอง นี่คือพูดตามระบบ ไอ ยูแพ
เอ่ออายุ
อ่า แต่ถ้าพูดตามระบบ แคส ล่ะคะ ปรอทจะอยู่หมู่อะไร
เออสองบีสองสองบี
สองบีถูกต้อง สอง บี เป็นธาตุอะไร ในเมื่อเป็น B ปุ๊บมันก็คือ
ทรานซิชัน
transition โอเค ต่อไปข้อสาม อ่ะ ถ้าชนิดหนึ่งอยู่หมู่ เจ็ด เอ คาบสามนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นอย่างไร อันนี้เนี่ย ไม่ไม่ควรจะเปิดตารางธาตุแล้วนะ ถ้าเป็นหมู่ปกติ ไม่ควรจะเปิดตารางธาตุแล้ว เขาบอกว่าหมู่ เจ็ด เอ คาบสามเนี่ย แสดงว่ามันต้องถูกจัดเรียงอย่างนี้ใช่ไหม แล้วตัวนอกสุดเป็นเจ็ดถูกไหม ถูกไหม เพราะฉะนั้นพอจัดอย่างนี้ปุ๊บ ไอ้สองตัวหน้าที่ครูเว้นไว้คือเลขอะไร
สองกับแปด
สองกับแปด แสดงว่าหมู่ เจ็ด เอ คาบสามเนี่ย มันมีเลขอะตอมเท่าไหร่
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด เลขอะตอม สิบเจ็ด คือธาตุอะไร
เอ่อ ซี แอล คลอรีน
อ่า ใช่ ซี แอล คลอรีน เห็นไหม ซี แอล คลอรีน เป็นอโลหะ ถูกไหม อยู่หมู่เจ็ด เป็นอโลหะ เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มให้หรือรับคะ
รับอิเล็กตรอนค่ะ
รับอิเล็กตรอนจะกลายเป็นไอออนลบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือข้อสาม ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ สารประกอบชนิดหนึ่งเกิดจากการรวมกันของธาตุโซเดียม Na กับฟลูออรีน F นะคะ ถามว่าธาตุใดให้อิเล็กตรอนธาตุใดรับอิเล็กตรอน นักเรียนทราบว่าธาตุที่มีแนวโน้มในการให้อิเล็กตรอนก็คือธาตุที่มีสมบัติเป็นโลหะถูกไหมมีค่า ไอ อี ต่ำนะมันก็จะให้อิเล็กตรอน ส่วนธาตุที่รับอิเล็กตรอนก็คือธาตุที่มีสมบัติเป็นอะโลหะ ดังนั้นใครให้ใครรับคะ
โซเดียมให้ฟลูออรีนรับค่ะ
เออ ดีมาก โซเดียมให้ฟลูออรีนรับ เพราะว่าโซเดียมคือโลหะ และฟลูออรีนคืออะโลหะ แบบนี้ โอเคไหมอันนี้ก็คือหัวข้อแรกที่เราจะศึกษากันในคลิปแรกนี้นะ ที่เราเข้ากันเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ศึกษาแค่เรื่องตารางธาตุนะคะ เดี๋ยวเราต้องเข้าใหม่แล้วก็ศึกษา เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้วซูมมันก็จะให้เวลาแค่ แค่นิดหน่อยนะคะ นิดเดียวแต่ก็ขอบคุณเออขอบคุณที่ให้เราได้ศึกษาได้เรียนผ่าน
ก็
ออนไลน์ตอนนี้ได้นะ แต่เรื่องต่อไปที่เราจะเข้ากันก็คือการใช้ประโยชน์จากอากาศนะคะ ตอนนี้สามสิบเจ็ดแสดงว่าเข้ามาสามสิบหก เข้ามาสามสิบหกขาดหนึ่งคน ขาดหนึ่งคนเดี๋ยวตามหาให้ครูด้วยว่าใครขาดนะครูจะได้ไม่เสียเวลาเช็คชื่อตรงนี้นะคะ เอ่อขาดหนึ่งคนแล้วขออนุญาตพูดผ่านตรงนี้นะคะ สาวน้อยที่ครูต้องการตัว กันนิกาลูกอยู่ไหมคะ กันนิกาอยู่ไหมคะ ค้างหน้าจอไว้แน่ๆเลยกันนิกา เพื่อนๆตามนะคะกันนิกาให้ให้ให้ติดต่อครูส่วนตัวด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราออกกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่นะคะ มีแชทมาหนึ่งแชท อ๋อโอเคครูเข้าใจขอบคุณค่ะกันนิกาขอบคุณค่ะกันนิกาบอกว่าเปิดใหม่ไม่ได้นะแชทต่อนะได้ค่ะกันนิกาเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์ไลน์ทักครูนะ และคนอื่นเดี๋ยวเตรียมเตรียมเข้าอีกทีเพราะตอนนี้เหลืออีกสี่นาทีเขาก็จะตัดตัดโปรแกรมแล้วเหมือนเดิมที่เราเคยเรียนในในยุคแรกๆนะคะเจอโควิดรอบสองกันมาก็เรียนแบบนี้กันอีกทีหนึ่งนะ อ่ะโอเคบ๊ายบายกันก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ามาใหม่
ออกแล้วครับสวัสดี
โอ้
เออครับครับลูกครู
ครับ
ครับผม
กดออกเลยนะ
ออกแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>